Nissan Kicks e-Power ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในรถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยี e-Power อันเป็นเอกลักษณ์ที่ผสานความประหยัดพลังงานกับสมรรถนะที่ล้ำสมัย รถรุ่นนี้ยังคงมาในสไตล์ Compact เอส ยู วี ที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยกระจังหน้าทรง V-Motion แบบใหม่ไฟหน้า แอล อี ดี แบบเรียวคม และกันชนที่ปรับดีไซน์ให้ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เส้นสายตัวรถเน้นความสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูตามแบบฉบับของ Nissan ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ดูทันสมัยและใช้งานง่าย เบาะหนังดีไซน์ใหม่ให้สัมผัสนุ่มสบายและมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งครอบครัวหรือการเดินทางคนเดียว หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำงานร่วมกับระบบเสียงคุณภาพสูง ช่อง ยู เอส บี มีให้ครบทั้งด้านหน้าและหลังระบบแอร์อัตโนมัติพร้อมช่องแอร์ด้านหลังช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสะดวกสบายตลอดการเดินทาง เทคโนโลยี e-Power คือจุดเด่นของ Nissan Kicks รุ่นนี้โดยระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฟฟ้าล้วนแต่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเป็นตัวปั่นไฟ ไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จแต่ยังคงได้ประสบการณ์การขับขี่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้า การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีเยี่ยม นุ่มนวลแต่ทันใจมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้าพร้อมระบบ e-Pedal Step ที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกขึ้นโดยแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเมื่อถอนคันเร่ง ระบบช่วงล่างปรับจูนมาอย่างลงตัว ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงความมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูงหรือเข้าโค้ง ระบบเบรกและพวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในด้านความปลอดภัย Nissan Kicks e-Power ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี Safety Shield สามร้อยหกสิบ ซึ่งรวมไปถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดรถและถอยหลังได้ง่ายยิ่งขึ้น ราคาของ Nissan Kicks e-Power ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับรถ เอส ยู วี Hybrid ที่มอบความประหยัดสมรรถนะและความปลอดภัยในระดับสูง ถ้าคุณชอบรีวิวรถแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนออีกในอนาคต นี่คือ เอส เค Auto Review ช่องรีวิวรถที่เข้าใจง่ายครบถ้วนทุกประเด็นทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า